Thai Thai On Tour นะครับมาต่อกันที่วันที่2นะครับกับทริปของเราในการที่จะเดินทางไปพม่ากันวันที่
ค่ะ
17 ถึง 20 ธันวาคมนี้ครับสำหรับรายละเอียดแต่ละวันนั้นเนี่ยโอ้โหค่อนข้างเยอะนะครับคราวนี้มาถึงวันที่ 2 แล้วฮะอาจารย์ครับวันนี้นะครับคือต่อจากย่างกุ้งนะครับแล้วเราจะเดินทางมาที่หงสาวดี
ค่ะนะคะ ใช่แล้วนะคะ
นะครับเพื่อที่จะไปเนี่ยโอ้โหมีหลายที่มาก
มีหลายที่แต่ว่าที่แรกที่เลยนะคะที่แรกเลยที่ต้องบอกว่าอย่างนี้พลาดไม่ได้ว่าทุกคนจะต้องไปเนี่ยนะคะคือเป็น1ใน5นะคะมหาเจดีย์ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในประเทศพม่า
ครับ ครับ ครับผม แล้วก็เขาบอกว่าสูงที่สุดในประเทศพม่าด้วย
สูงที่สุดด้วยนะคะ
สูงกว่าชเวดากองอีก
สูงกว่าใช่เขาเรียกว่าเจดีย์ชเวมอดอนะคะ
ครับ ครับผม
ซึ่งจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่รู้จักกันในชื่อพระธาตุมุเตา
มุเตาคืออะไรฮะอาจารย์
นะคะจริงๆต้องบอกว่าเนื่องจากความสูงเนี่ยนะคะ
ครับ
พอมองแหงนมองขึ้นไปนะคือจมูกจะร้อนนึกออกไหมคะ
เพราะว่ากว่าจะมองถึงยอด
ใช่ค่ะ
โดนแสงอาทิตย์
ไม่ว่าจะตอนไหนก็ตามเนี่ยนะคะโดนแสงอาทิตย์อะไรเลยเขาก็เลยเรียกว่ามุเตานะคะทีนี้ต้องบอกว่าตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มากศักดิ์สิทธิ์เนี่ยต้องบอกในสมัยโบราณเนี่ยแม้แต่
ครับผม ครับ เป็นยังไงครับ
มหากษัตริย์ของพม่ายังต้องมากราบไหว้นะคะ
โอ้โห
พระเจ้าบุเรงนองอย่างเงี้ยนะคะต้องบอกว่าตั้งแต่ในสมัยอดีตตอนอายุยังน้อยๆก็ต้องไปทำการเจาะหูที่วัดนี้เหมือนกัน
ครับผม โอ้
นะคะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเวลาจะออกรบใดๆก็ต้องไปขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะคะ
ครับผม ครับ ครับ
และก็แม้แต่ทั้งสมเด็จพระนเรศของเราเองเนี่ยนะคะตอนที่จะมีการเขาเรียก
ครับผม
ออกรบทุกอย่างเลยเนี่ยนะคะตอนที่อยู่ในพม่าก็ต้องไปขอพรที่นี่เหมือนกันให้รบชนะนะคะ
ครับผม ครับผม นะครับแล้วก็เห็นก็บอกว่ามีการเป็นพิธีค้ำดวงให้กับเราด้วยถ้าหากว่ามีโอกาสไป
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะก็คือใช้วิธีจุดธูปปักธูปเนี่ยนะคะแล้วก็ไปค้ำไว้อีกด้านหนึ่งนะคะคือเหมือนกับว่ามีในชีวิตเรามีการค้ำจุนพระพุทธศาสนาแล้วก็จะได้มีการตอบแทนกลับมาก็คือก็ค้ำดวงเราให้อยู่รอดปลอดภัยอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะชีวิตเราก็จะได้มั่นคงยั่งยืนต่อไปอะไรเหล่านี้
ทำยังไงฮะ ครับ อืม ครับ ครับผม ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตรงนั้นเนี่ยพระธาตุเองก็เหมือนกับเอนลงมาด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ในอดีต เคยมีเหมือน อาจจะเป็นแผ่นดินไหวหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะคะก็เคย
ครับ
ตกลงมาแต่
ก็ยังอยู่
ไม่ถึงพื้นนะคะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าอย่างนี้ชีวิตเราก็จะได้ไม่ตกต่ำจนถึงที่สุดมีอะไรดีๆค้ำเราเอาไว้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะได้ค้ำจุนเราเอาไว้นั่นเองค่ะนะคะ
ครับผม ครับผมอ่ะหลังจากพระธาตุมุเตาแล้วนะครับใกล้ๆกันเราจะเดินทางไปที่พระราชวังบุเรงนองฮะที่นี่มีอะไรบ้างครับอาจารย์
ค่ะนะคะ ใช่ จริงๆที่นี่นะคะสวยงามมากก่อน
ครับผม
นะคะที่นี่ต้องบอกว่าในสมัยโบราณก็ต้องเป็นพระราชวังที่บุเรงนองอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็ตรงบริเวณนั้นนะคะก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายที่เราต้องเรียกว่าเป็นการย้อนรอยของเรื่อง
ครับ ครับผม
ผู้ชนะ10ทิศก็ว่าได้นะ
ครับผม ครับ
ย้อนรอยตำนานเกี่ยวกับพระนเรศวรของเราก็ว่าได้เช่นเดียวกันนะคะต้องบอกว่าและตรงนั้นค่ะในบริเวณใกล้ๆกันก็จะมีพระพุทธไสยาสน์
ครับ ครับผม
นะคะเป็นพระนอนนะคะให้เราได้ขอพรเช่นเดียวกัน
อืม ครับผม
นะคะเพราะชีวิตของเราคือได้พรทุกอย่างเลยอะทั้งมีการค้ำจุนดวงชะตาแล้วเนี่ยนะคะชีวิตของเราก็สงบสุขเจริญรุ่งเรืองขึ้นอีกด้วย
ครับ นะครับนี่สำหรับวันที่2นะครับช่วงเช้าๆบ่ายๆสายๆเนี่ยเที่ยวกันแบบอิ่มหนำใจกันเลยนะครับแต่ว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องครับสำหรับร้านอาหารวันที่2แน่นอนครับเราเลือกมาแล้วนะครับชื่อว่าร้านตอง5อยู่ใกล้ๆกับพระธาตุมุเตานี่แหละนะครับบรรยากาศของร้านก็ร่มรื่นน่ารักไม่ได้ใหญ่มากแต่อาหารเนี่ยผมบอกได้เลยว่าอร่อยมากนะครับแล้วก็เมนูแต่ละอย่างนั้นต้องถูกปากแน่นอน
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ทุกแห่งเนี่ยต้องบอกว่าทีมงานของเราสำรวจมาหมดแล้วแล้วก็ได้ทำรีเสิร์ชข้อมูลและอาหารอะไรอร่อยร้านไหนอร่อยรับรองเลยค่ะว่า
ครับ ครับผม
อร่อยสะอาดนะคะถูกปากแน่นอนด้วยนะคะ
ครับ พอทานอาหารเสร็จแล้วนะครับในช่วงบ่ายๆเย็นๆเราไปไหนต่อครับไปเห็นบอกว่ามี ขึ้นพระธาตุอินแขวนเลย
เราจะเดินทางขึ้นพระธาตุอินแขวนกันเลยค่ะนะคะสมัยอาจารย์ไปเนี่ยนะคะเมื่อ10
ครับผม ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยเราต้องนั่งเสลี่ยงไป
ครับ
นะคะแต่ครั้งนี้ไม่ต้องนั่งเสลี่ยงให้แบบโอ้ยใจตื่นเต้นตกใจว่าจะตกหรือเปล่าจะอะไรหรือเปล่านะคะรถขึ้นถึงเลยค่ะนะคะแล้วก็สักประมาณแค่200
ครับผม
เมตรก็ถึงพระธาตุอินแขวนเลยเรา
ไม่ต้องเดินแล้วไม่ต้องลำบากแล้วผมเองไม่ต้อง10
ค่ะ
ปีนะฮะคุณผู้ชมฮะย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ยังไม่มีรถขึ้นแบบนี้ถ้าเดินไหวเดินแต่ถ้าไม่ไหวเขามีเสลี่ยงให้
ค่ะ
นะครับบอกได้เลยว่าถ้ามาพม่าแล้วไม่ได้ไปสัมผัสกับบรรยากาศบนยอดเขาขุนเขาแล้วก็มองดูวิวแบบเรียกว่า360องศาที่พระธาตุอินแขวนเนี่ยเรียกว่าต้องน่าเสียดายมาก
ใช่แล้วค่ะ
ที่นั่นเนี่ยนะครับอาจารย์ถ้าเราไปถึงแล้วเรามีการไป เพิ่มชะตาชีวิตหรือว่าเป็นการสิริมงคลให้กับตัวเองยังไงบ้างครับ
ค่ะอย่างนี้คนล้านนาเนี่ยเขามีความเชื่อกันว่านะคะพระธาตุอินแขวนเนี่ยเป็นพระธาตุประจำคนเกิดปีจอ
ครับ ผมเลยปีจอครับอาจารย์ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะต้องบอกก่อนว่าปีหน้าปีจอชง
ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับต้องทำยังไงฮะ
ต้องขึ้นไปไหว้เนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยนะคะต้องควรในครั้งหนึ่งในชีวิตต้องขึ้นไหว้พระธาตุอินแขวนนะคะ
ครับผม ครับผม
แต่ว่าถ้าเกิดปีจออย่างน้อยขึ้น3รอบเลยจะได้แก้เคล็ดเสริมดวงกันไปเลยปีหน้าที่ชงอยู่เนี่ยจะได้
จะดีขึ้น
ห่างหายไปดีขึ้นนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยขึ้นนะคะ
อืม ครับ
แล้วที่พักของเราเนี่ยอยู่ใกล้พระธาตุที่สุดเลยด้วยนะคะ
ครับ
ไปถึงตอนเย็นแล้วเนี่ยนะคะขึ้นไปไหว้ก่อนครั้งหนึ่ง
เอาของไปเก็บที่พักก่อนนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมเซตตัวเองให้ดีนะฮะแล้วก็เดินไปดูบรรยากาศตอนกลางคืนที่พระธาตุ
นะคะ ใช่นะคะ ค่ะ ขึ้นไปไหว้ก่อนแล้วก็ลงกลับมากินข้าวก็ได้นะคะ
ครับ แล้วก็ขึ้นไปใหม่อ๋อไม่นะ
แล้วก็ขึ้นไปใหม่เป็น2 รอบแล้วไงนะคะแล้วตื่นเช้ามาขึ้นอีกรอบหนึ่ง
เอาสองรอบสองรอบครับ ครับผม
นะคะในชีวิตของเราแล้วก็ยิ่งเกิดปีจอด้วยเนี่ยนะคะ
ครับ
ปี58ที่จะชงเนี่ยจะได้แบบ
ครับ
พลิกดวงชะตากันไปได้เลยทีเดียวนะคะแต่ส่วนท่านอื่นๆเนี่ยถึงไม่ได้เกิดปีจอก็ครั้งหนึ่งในชีวิตก็ควรจะต้องไปไหว้นะคะเพราะต้องบอกว่าในสถานที่นี้คนพม่าศรัทธามากนะคะ
อืม ครับ
สมัยอาจารย์ไปเขาเดินเท้าขึ้นไปมีอาหารกันขึ้นไปกินระหว่างทางคือไปกันทั้งครอบครัวเลย
คือไม่เหงาแน่ๆนะครับบรรยากาศยิ่งช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยอากาศกำลังเย็น
นะคะ อากาศเย็นสบาย
สบาย
และต้องเล่าว่าอย่างนี้ค่ะในอดีตเนี่ยนะคะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย
ครับ ครับผม
ท่านก็มอบเส้นพระเกศาเนี่ยนะคะให้ผู้คนมากมายทีเดียวเอาไว้เป็นตัวแทนนะคะ
อืม ครับผม
ก็เขาก็มีเล่าว่าฤาษีตนหนึ่งเนี่ยนะคะได้รับมาแล้วก็ไม่อยากให้ใครก็เอามาเก็บไว้ในมวยผมของตัวเองนะคะจนถึงวันหนึ่งจะละสังขารอยู่แล้วนะคะก็คิดได้ว่าเอ๊ะยังไม่ได้มาสร้างมาเก็บพระเกศาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้เป็นพระธาตุเลยนะคะ
ครับ ครับ
ก็ มีไอเดียบอกว่าถ้าจะสร้างอยากได้สร้างเป็นรูปเหมือนมุ่นมวยผมของตัวเองนะคะ
อืม
ต้องร้อนถึงเทวดาเนี่ย
ครับ
นะคะไปหาให้ว่าเอ๊ะจะหาไว้ที่ไหนก็ลงไปเขาบอกว่าลงไปหาหินมาจากใต้น้ำทีเดียวนะคะและก็
ครับ
เป็นรูปเหมือนมุ่นมวยผมเอามาวางไว้เหมือนจะเป็นก้อนหินที่เกือบจะตกลงหน้าผาใช่แล้วนะคะอย่างนี้ค่ะอยู่ริมหน้าผาเลยเนี่ยนะคะเหมือนจะตกแหล่ไม่ตกแหล่แล้วก็รูปร่างเหมือนกับมุ่นมวยผมของฤาษีนะคะอันนี้เขาต้องเชื่อกันมากเลยว่าศักดิ์สิทธิ์อย่างมากทีเดียว
คล้ายๆอย่างนี้นะฮะเนี่ยฮะ ที่เห็นตรงนี้เลยนี่คือของจริง แล้วเขาบอกว่าก้อนหินก้อนนี้เนี่ยนะครับลอยอยู่เพราะว่ามีคนเขาเอาเหมือน่เชือกเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช กระดาษมีฝรั่งเคยไปทำนะคะลอดได้ใช่ค่ะจริงๆฝรั่งเขาก็ยังเคยไปพิสูจน์นะคะว่าไม่ได้อยู่ติดกันกับผืนดินนะคะแล้วยูเนสโกก็เคยเอ็กซเรย์แล้วด้วยว่าไม่ติดนะ
ลอดได้ อันนี้คือจริงไหมฮะ เป็นความเชื่อของเขา ครับผม ครับ ครับ ครับผมอ๋อ
ซึ่งนั่นแหละปาฏิหาริย์หรือสิ่งมหัศจรรย์ใดๆก็ตามที่ทำให้นะคะเหมือนพระอินทร์มาแขวนไว้จริงๆนะคะต้องบอกว่าก็เลยไม่เคยตกลงมานะคะแต่ทีนี้ตอนเราไปก็น้อยใจนิดนึงเนาะเขาจะมีกั้นไว้ว่าผู้หญิงเข้าได้แค่นี้นะคะ
ครับ อืม อืม ครับ ใช่ ส่วนผู้ชายเข้าได้
เราก็ต้องฝากใช่ผู้ชายเข้าได้เราก็ฝากดวงของเราไปนะคะแต่จริงๆแล้วเรามีกิจกรรมคือมีการทำบุญหลากหลายอย่างทีเดียวนะคะได้ตักบาตรฤาษีได้ทำทุกอย่างแล้วก็เวียนเทียนได้เหมือนกันนะคะ
อืม ครับ มีระฆังด้วยนะฮะ
ค่ะ
เป็นระฆังเยอะมากที่เขาบอกว่าเหมือนกับเราต้องต่อดวงหรืออะไรสักอย่างผมจำได้
ใครอยากได้ชื่อเสียงอยากได้ชื่อเสียงโด่งดังก็ทำบุญที่เกี่ยวกับระฆังนะคะจริงๆเกร็ด
ครับผม ครับ
รายละเอียดต่างๆเนี่ยนะคะเยอะแยะมากมายถ้าได้เดินทางไปกับอาจารย์นะคะเราจะพาทุกท่านไปเลยอาจารย์จะคอยแนะนำตลอดเลยนะคะว่าและดวงของแต่ละท่านอาจารย์รู้อยู่แล้วก่อนเดินทางไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็จะแนะนำเป็นเคล็ดแนะนำไว้ให้อยู่แล้วว่าตรงไหนควรจะทำอะไรของแต่ละท่านอยู่แล้วด้วยนะ
ครับผม ครับผม อืม ครับผม ฟังแบบนี้แล้วนะครับแค่2วันเท่านั้นเองนะครับในการเดินทางไปที่พม่าอยากจะไปกันแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูในเบรกต่อไปนะครับว่าวันที่3เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างตอนนี้ขอพักสักครู่เดียวครับ